เดินทางมาบ้านโกศักดิ์ที่ฉวางนะครับ ระยะทาง ไม่ไกลนะครับ จาก ท่าฉางมาก็ประมาณร้อยเศษๆ แต่ เราเดินทางเข้ามาในป่าในเขาครับ <laughs> ทางก็ใช้ได้นะครับ ทางก็ดีไม่ใช่ว่าทางเสียอะไร ทางลาดยางตลอด แต่มันคดเคี้ยว มันเป็นในป่าบรรยากาศในป่าในเขาครับอันนี้สมาชิก ลำดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องไป สอบถามโกศักดิ์นะฮะพยุงศักดิ์ แกเลี้ยงวัวในป่าเลยครับเนี่ยที่ท่าชะที่ฉวาง ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงอีกประมาณ สี่กิโล อันนี้ผมทำคลิปก่อนถึงเพื่อให้พี่น้องได้ดูบรรยากาศบ้านโกศักดิ์นะครับ โกศักดิ์นี้เป็น เอฟ ซี เรามานานมาก พอมีโครงการออมวัวควาย แกก็รีบสมัครทันทีครับ รีบสมัครเลยต้องมาหาเยี่ยมเยียน กันนะครับ ในฐานะเป็นสมาชิกที่ แฟนฟันแท้เหลือเกิน นะไกลขนาดไหนไปหมดครับพี่น้อง ไกลใกล้ไม่ไม่ใช่ความหมายสำหรับผมสองคนตายายนะ ไปหาหมดครับไปเที่ยวหมดครับ ไม่ว่าฐานะร่ำรวยยากจน ผมไม่ได้ยึดตัวนั้นเป็นหลักนะครับ เรายึดว่า เราอุดมการณ์เหมือนกัน คนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายชอบเหมือนกัน เราเข้าโครงการออมกันมา เราก็ตั้งใจไปหากันนะครับ ไปให้กำลังใจกัน นะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะไปเจอสัมภาษณ์โกศักดิ์กันนะครับแต่ว่า ลองติดตามดูนะครับพี่น้อง ระยะทางอีกสองกิโลเมตรจะถึงบ้านโกศักดิ์ แต่ว่าทางเป็นทางลูกรังแล้วนะครับ พี่น้องครับ วิ่งเลียบทางรถไฟไปเลย ดูแล้วครับแหมบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ มีแต่ป่ายางพารา นะครับ ยางพารา ที่นี่จะหนักไปทางยางพารากับสวนผลไม้ครับ เป็นสวนเงาะสวนทุเรียน อ่า แต่เข้ามาลึกมากครับ เป็นภูเขา ที่ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่บนทางลูกรังนะครับ เหลืออีกระยะทางอีกสองกิโลเมตรถึงบ้านโกศักดิ์ นะครับ ก็ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ นี่เรา ข้ามแม่น้ำได้ข้ามคลองมาแล้วครับ ข้ามคลองแล้วก็ ตอนนี้เรามาวิ่งอยู่ชาย ชายเขานะครับ ชายเขา ซ้ายมือเราเนี่ยเป็นคลองลึกนะครับเป็น คลองลึกลงไป เข้ามา ทรหดมากครับ เบาๆหน่อย เข้ามาพันโกศักดิ์นี่ทรหดมากครับพี่น้องครับ ดูเลยครับให้พี่น้องดู ไปโผล่ทางรถไฟอีกแล้ว ดูทางเป็นลูกลังนะครับแวะวิ่งอยู่ข้างเขา ข้างควน เอาไป เราค่อยๆหยอดลงไป รถเรารถลุยอยู่แล้วครับนนบ้านก็อยู่บนเขาก็มีครับเนี่ย นู่นเห็นแล้วเห็นงัวแล้วไม่รู้วัวใครวัวโกศักดิ์ไหมอ่ะ จี พี เอส บอกอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร สงสัยต้องขึ้นเขาอีกรอบแล้วครับนั่นขึ้นลูกเขานี้ น่าจะใช่วัวโกศักดิ์แหละเนี่ย ไป มา มาแบบทางทรหดมากครับ ถ้าไม่มี จี พี เอส นี่ไม่มาไม่ถูกครับพี่น้อง นี่มากับ จี พี เอส เลยครับ โน่นทางขึ้นเขาอีกแล้วครับ เป็นทางลูกรัง หน้าฝนนี่หมดสิทธิ์เลยนะพี่นะ หน้าฝนห้ามมานะที่เนี่ย เอาครับขึ้นเขา ทางยกเยกยกเยกมาทางเกวียนเลยครับ ขนาดคนถือกล้องเองยังถือไม่เห็นกล้องเลย เอาละครับนี่เดี๋ยว มือก็ไม่เที่ยงพี่น้องเอ๋ย โอเคก่อนตอนนี้ก่อน
จับเชือก
อ่าพี่น้องครับ มาถึงแล้วครับ หลังจากเราผจญ ภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง ตอนนี้ถึงบ้านโกศักดิ์เป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ย ท่านภรรยาโกศักดิ์มารอต้อนรับอยู่แล้วพร้อมกับ แม่วัวตัวนี้ครับแม่วัวตัวที่โกศักดิ์เอาเข้าพวงองุ่น อ่าเดี๋ยวมาเจอโกศักดิ์ทักทายกันหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมโกทักกับ
โกศักดิ์
บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ สี่ ตำบลกระเปียด อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เล่งตายนะ
อ่าผมนึกว่ากลัวว่าแขวง เอฟ ซี อาจารย์ที่อยู่ภาคอีสานจะฟังไม่รู้เรื่องครับ
เอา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 บันเราบันเราบันเราเลยเดี๋ยว
<laughs> ครับได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพอเราไปบ้านเขาเขาก็บ้านบ้านเขาเราก็แค่นกว้างอีด้านหลัง
อ๋อ <laughs> ครับได้ครับได้ครับ
<laughs> เออดีใจได้มามาเจอโกจักตัวเป็นๆกับเนี่ยพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี โกจักเลี้ยงงัวเยอะนะครับโกจักเลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
อ่ามีทั้งหมดเกือบหกสิบครับ
โอ้โห เดี๋ยวโกจักเหลาเรื่องการพัฒนาวัวโกจักที่ที่มาได้เป็นปนี้อยู่ช่วยๆปนี้
ครับ ก็คือผมเริ่มจะแม่วัวบานๆเริ่มจะอ่าทำหารจ้างวัวที่มีนี่ไม่ได้มาจากวัว
อืม
อ่าเงินเตะคว้าเลยนะครับมาจากเงินเตะผมไป
อ่า
รับจ้างตั้งป่าจ้าง
เออ
อ่าขุดลุ่มยาง หรือว่าห่านจ้างอ่าไม้ยางลมไปเอาไม้ยางอะไรเนี่ยครับพอมีตั้งก้อนหนึ่งก็คือมาเจอมาสักสิบว่าปีที่แล้วเจอตัวอะไรหกพันห้าเป็นหัวเจ้า
เออ เออ ยังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่ในขอครับ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดดูทึกจะเป็นแม่ของตัวนี้ด้วยครับตัวที่เข้าโครงการเนี่ยครับ
อ๋อแม่ แม่คุณการนี่นะโอ้โห
ครับ ครับ แต่ว่าเมื่อก้อนเดซื้อตอนแรกก็คือจะส้มละแวะบ้านผมอะครับเขาจะเน้นเรื่องวัวชน
ส่งไปไหนส่งส่งไปนี้นะ
แต่ แม่วัวจะไหมครับเนี่ยครับเนี่ยแบบนี้ครับ
ส่งเออ เนี่ยปนี้นะหกหกพันวะ
กับแต่นัวแม่แต่เห็นตายอยู่นะครับแต่ยืนข้างตัวดำนู่น
โอ้ตัวแดงไกลๆนู่นนะนะ
ครับตัวแดงนู่นครับครับตัวแดงไกลนู่นอันจะเป็นแม่
อืม
เอ็นเนี่ยวัวตัวแรกเลยครับที่ซื้อมามาเลี้ยงหกพันห้า
อืม
หลังจากนั้นก็คือ ทำงานจ้างได้เพื่อก็ ก็จะสะสมซื้อไปเพื่อนะครับ แต่ยุคนั้นนั่นคือเขาจะนิยมวัวชนแต่ผมมองแล้วผมไม่ชอบเพราะว่าต้องมาตัด
อืม
หยอดหญ้าให้หรือไม่ก็ ต้องมายิกวัวเช้าวันเย็นต้องอาบน้ำผมเลยเปลี่ยนมาหันมาพัฒนาเป็นวัวพันธุ์ตอนแรกก็คือ
อืม
คิดเองนะครับตอนนั้นยังไม่ยุค ยูทูบ และยังไม่ดังว่าผมน่าจะใส่บรามันเผื่อเอาเล่ไปตัดยุคนั้นผมยังไม่รู้จักแองกัสหรือว่าบิฟมาเตอร์ที่นะครับ
อ่า อ่า
ก็คือก็เลยจะได้บรามันมาสองตัวเป็นตัวจุดแรกที่เกิดก็หัวจะหัวบ้านครับ
ที่เขายาวๆอะนะ
ครับแต่เข้ายาวๆเนี่ยครับ
โอ
แต่ว่าในทองตอนนี้ตอนนี้ทองถูกตัวแล้วนะครับในขอ
้ โอ้โห
ก็คือตั้งแต่ได้ใต้ประหยัดชุดใหญ่แต่อาจารย์แนะนำก็คือหลังจากใต้ไปสิบห้าวัน
อ่า
กามีเห็นพ้นทันทีบางตัวสิบห้าวันช่องบางตัวสิบเจ็ดวันช่องยี่สิบวันช่องครับไม่
อ่า เอาตอนแรกตอนแรกมันไม่ช่องนะ
ตอนแรก ผมคิดว่าในความคิดที่แล้วผมยันว่ามันอ่าโลยังกินนมพอโลมันตั้งหลายเดือนแล้วนู่นครับโลมันอยู่แผลกันนั่นนะครับชอบมูแล้ว
อ่า อ่า อ่า
แต่พอเอาไปเอามาพอได้ใต้ประหยัดแล้วกลายเป็นความคิดผมว่าน่าจะแต่มันไม่ช่องอ่ะคือในร่างกายความสมบูรณ์พันธุ์ของมันไม่มีครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยรู้จักพยาธิชุดใหญ่แต่พอมาได้ลองทำ
อ่า อ่า เออ
ลองทำทีแรกไปช่องทำตัวก็เอาหือเม่นพ่นกะทีนี้ทำเม็ดยกขอแต่ย่อยจับทำจับทำมดแล้วก็จด
อืม
ถูกใส่ถูกที่เดือนครับผมจะทำพยาธิให้ที่หนึ่ง
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็พอเริ่มรู้จักว่าแองกัสเป็นบันซื้อหรือว่าบิฟมาเตอร์เป็นซื้อก็ก็คือเริ่มเริ่มพัฒนาขึ้น บางตัวก็ผมไปตัดเหมือนแม่บามันจุดนี้ผมจะไปใส่ ใส่บีบไปตัวใส่เล่ไปตัวนึงครับเพราะว่าผม
แล้วแล้วแล้วเนี่ยงัวไทยเดิมๆมันเนี่ยก็รักแท้เลยไปเนี่ย
อ่าเมื่อวัวใส่เดิมนี้ผมจะแล่แต่ละตัวครับเมื่อตอนนี้ผมใส่ตอนนี้ผมจะเน้นเรื่อง แองกัสครับ เพราะว่าผมก่อนหน้านี้ผมใส่วัวบัวใส่วัวบ้านนะครับผมไปใส่
อืม อืม
อ่าบามัน แต่ว่ามันไปตอบโจทย์ผมคือว่าอย่างน้อยยี่สิบสี่เดือนหัวผมต่อยช่อง
อ่า โอ
พอ้เกิดมาแล้วถ้าก็ว่านี่ไม่ทำเนี่ยนำได้นะครับก็คือว่า
อ่า
มันท้องว่างเป็นหกเจ็ดเดือนอ่ะ
โอ้โหเสียเวลา
ผมไม่ถึงผมเสียผมว่ามันเสียเวลา
อ่า
แต่ต่อยตอนนั้นผมยังไม่รู้จักเรื่องพยาธินะครับเรื่องพยาธิชุดใหญ่ได้ที่
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าการตั้งแต่ทำพยาธินี่ก็ยังไม่ไม่มีผลสรุปมาที่ว่าหลังจากเกิดชุดนี้แล้วอีกนานไม่ต่อช่องนะครับแต่ในตอนนั้นนะมองว่า
อ่า
หัวมันช่องชาเหมือนกับว่าสามปีได้โหลช่องตัว
อืม
ซึ่งก็ผมเลยไปเช็คไม่ว่าเออหัวปั่นไหนว่าจะ ให้โหลอ่าปีละตัวได้
อ่า
ซึ่งก็ก็ว่า แองกัส น่าจะตอบโจทย์ว่าเพราะว่ามันสักสิบแปดเดือนเนี่ยมันที่ยี่สิบเดือนมันก็จะช่องแล้ว
อืม
แล้วก็เคยไปทดลองเอา
อืม
บีฟมาสเตอร์มาใส่วัวบ้านปันนี้แต่ว่ามันผมมองมันไม่ตอบโจทย์มันออกมา
อ่า อ่า
ไม่ค่อยมีรูปร่างบีบมันจะได้ไปทางแม่บ้านเนี่ยมาว่าจะผมจะได้มาแล้วสองตัว
โอ้ อืมอืม
ก็คือที่นี่แม่บ้านด้านเล็กปันนี้นะครับผมจะไม่ผมจะไม่ใส่บีบ
อืมอืม
ผมจะเน้นใส่เป็นอ่าแองกัสเป็นหลัก
อืม
แล้วก็พอพอแม่แองกัสได้มาแล้วทีนี้ผมก็มาใส่เล่กับใส่
อืม
บีฟมาสเตอร์แทน
โอ
เพราะว่าเคยเคยเคย
้
มีมีอยู่ตัวงแล้วครับอ่าแม่มันเป็น แม่แม่เป็นแบบนี้ครับคือจะแม่แม่บ้านแล้วมาได้เป็นไส้เลือดอาทิตย์แล้ว
ไทยใหญ่ไทยใหญ่ อ่าอ่า
แล้วผมมาใส่บีบตอบโจทย์คือออกมาโลใหญ่ได้ว่าใหญ่ดีครับกับจะแม่แบบนี้ครับนี่เลือดอาทิตย์ครับจะแม่เขาก็คือเป็นแม่บ้านแท้ๆหัวบ้านนี่เองครับ
เนี่ยแม่ปะเนียนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวผสมอะไรก็ไปประมาณนะ
ครับ
อืมสรุปแล้วตะโกซักตอนนี้ถ้าว่าแม่บ้านๆนี่ ไอ้ได้ที่ที่โกซักเห็นว่ามัน ตอบโจทย์ที่สุด
แม่บ้านตอนนี้คือถ้าว่าตอบโจทย์เต็นอยู่ก็คือแองกัสครับ
เอากัดใจใช่ไหมแล้วแล้วบามันไม่ดีอ่ะ
ครับแองกัสใช่ บามันก็ดีครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจในเรื่องรบการช่องครับแต่ถ้าว่าตอนนี้ผมมั่นใจอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็คือว่าถ้าเกิดมาปั๊บได้ลางหมดรู้แล้วก็ได้ทำพยาชุดใหญ่ให้เรียบร้อย
อ่า อ่า อืม อ่าอ่า
ไม่ต้องท่ายมันช่องเองครบหนึ่งเดือนตามอาจารย์ก็คือทำแนวนำเลย
เออ
กลายเป็นว่าถ้าถ้าชุดนี้เกิดออกมาแล้วผมจะทดลองทำแบบเสวาก็คือว่าท่ายพยาตามรบแล้วก็
คือคือ
ทำแนวนำครับ
เอ่อคือหลักการเลี้ยงของโกซักนี่ โกซักทำแบบไม่ได้เริ่มต้นยังลงทุนอะไรมากมาย
ไม่ไม่ลงทุนได้เลยครับก็คือเธอไม่
ลงทุนหกพันห้าหกพันนี่นะ
ลงทุนตัวใดอกพันห้าครับแล้วการล้ำอยู่ในส่วนยางนี่ครับ
หกพันห้า แล้วได้เบี้ยมาก็มาซื้อ
ก็ไปทำงานจ้างตัวไปมีใครจ้างไล่ทำมาย่างลมไล่ทำ
แล้วโกซักค่ายวัวตัวละชุดกี่กี่บาทอ่ะ
อ่าผมคุ้นชุดปีแล้วแต่ได้ค่ายไปสี่ตัวผมได้เกือบสองแสนครับ
โอ้จากจากวัวแม่เล็กๆเนี่ยนะ
พอได้สองแสน ครับคุ้นสี่ตัวตัวน้ำหนักที่ห้าร้อยโลครับแต่เข้ามาซื้อรอบรอบแต่ผ่านมาเนี่ยครับตัวสามร้อยว่าโลสี่ร้อยว่าโล
นี่ ถ้าว่าพี่น้องที่เขาเลี้ยงกำลังคิดอยากจะเลี้ยงวัว อ่าแต่ว่าไม่มีทุนนะมีทุนอยู่หมื่นสองหมื่นมาเนี่ย เขาอยากเขาอยากจะปรึกษาโกซักนี่โกซักยินดีให้คำปรึกษาเขาไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับ ครับได้ครับได้ครับ
โกซักกวักเบอร์ตะกี้ตาดัน
ทำมา ครับศูนย์หกหนึ่งสองสี่หกหกเจ็ดแปดสี่ครับ
ศูนย์หกหนึ่งสองสี่หกหกเจ็ดแปดสี่
ครับ
โอ้โกซักมีประสบการณ์นะพี่น้องนะโกซักมีประสบการณ์เรื่องการพัฒนาสายพันธุ์วัว อ่าวัวโกซักตอนแรกเลี้ยงเริ่มต้นกี่ตัวก็ทั้ง
ตัวแรกวัวเศร้าครับแต่หลังจากอันก็ไปเจอวัวบ้านอามาอีสามตัวเป็นแม่วัวแล้วก็โลโลเดินตามตัวในทองตัวนึง
อ่า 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 อ่า
แล้วก็คือหลังจากนั้นผมก็ถ้ามีตังค์ผมจะทยอยซื้อเพื่อหรือว่าค่ายโลโก้ตั้ง
อ่า
นี่ในกุ้งนี่คือตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยค่ายวัวเมียเลยครับค่ายเฉพาะผู้อแต่ถ้าว่าไม่ชอบตังก็คือซื้อเมียกลับเข้ามาแล้ว
คือ คือแรกง่ายๆว่า หัวเมียใหญ่ๆนี่เกิดจากในของนี่เพ่
ในเกาะนี่สักเพครับเป็นโลวัวของเองเพ
จากหัวแม่เล็กๆนี่นะ
กับกับจากแม่บ้านเนี่ยนี่ว่า
ไอ้ยา
แม่บ้านนู่นตัวทองคอนู่นแม่บ้านนั่นก็ทองอยู่ทองวิบมัดไอ้ทองแองคัด
นี่นี่แม่บ้านๆเก่าๆยังเหลืออยู่กี่แม่
ยังยู่เพยังยู่เพครับแม่ดังเดิม
เหลือห้าหกแม่นะ
ห้าหก ครับอย่างเกาะนู่กันแล้วครับเกาะนู่เกาะนู่อีกที่แม่เข้าก่อนเข้าวันนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ยังข้างทางรถไฟอีกแปดแม่
โอ้
แต่ลำอยู่ในหน้าข้างทางรถไฟนู่คือไอ้นู่ผมไม่ต้องตัดหญ้าแต่แต่ว่าพ่นน้ำไปให้วันเย็นบ่ตอนนี้หน้าแรงน้ำจะต้องเอาไปให้นิดนึงยุ่งยานิดนึง
นี่ทุกวันนี้โกซักก็เป็นประธานกลุ่ม
ประธานกลุ่มก้องวิสาหกิจก้องตำบลกระเปียดกับกลุ่มเขื่อเขื่อโคเนื้อ
อืมได้ได้มีการกู้เงินล้านอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่โกครับแต่แต่ไปทำ
แปลงแปลงใหญ่ก็ไม่ได้ทำ
ครับไม่ได้ทำครับแต่แต่ไปทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยเกษตรศรีวิชัย
เผื่อเผื่อจะวิจัยเอง
เพื่อให้นักศึกษาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงช่วยคอยดูแลให้
นี่โกซักชีดยกชีดยาเองเป็นหมด
ครับด้วยทำเป็นครับทำเป็นก็จะดูคลิปของอาจารย์นะครับ
ซึ่งกลุ่มล่ะกลุ่มมีสมาชิกเยอะไหม
อ่าถ้าถ้าต่างอำเภอยี่สิบว่าคนยี่สิบว่าคนหัวก็เจ็ดแปดร้อยตัวครับ
โอ้โห
ถ้าถ้าในกลุ่มอำเภอนะครับถ้ากลุ่มตำบลก็
อ่า
กลุ่มตำบลสิบสิบว่าคนนะครับหัวก็ก็ติดไล่รอยครับสามร้อยติดของกลุ่มผมกลุ่มกระเปียดนี่สามร้อยติด
นี่ผมเดินทางมาวันนี้ ผ้าป่าผ้าเข้าผ้าข้ามน้ำข้ามทะเล ไม่ผิดหวังเลยครับพี่น้องได้มาเจอโกซักได้เอาชีวิตการพัฒนาวัวของโกซัก เอามาให้พี่น้องเลยอันนี้พี่น้องกับงัวบ้านนี่ตัวเล็กๆนี่ครับตัวนี้ไม่เกินสามร้อยโลนะครับเนี่ยประมาณสามร้อยแล้วนะ
นี่แม่บ้านครับ นู่โหลพอเกิดจันจันครับห้าสิบ
นั่นแหละ พอฉันลูกนั่นไหมครับโกซักพัฒนาเห็น พี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากจะเลี้ยงงัวแต่ว่าทุนน้อยพี่น้องเอาโกซักเป็นพี่เลี้ยงได้เลยโทรมาห้าโกซักได้เลยนะครับนี่โกซักก็เอา วัวนี่ครับวัวโกซักแม่นี้ข้าวโครงการชื่ออะไรนะโกซัก
หนังเศร้าครับแม่เศร้า
อ่าชื่อแม่เศร้านะแม่เศร้าแม่เดียวเนี่ยกับข้าวโครงการพวงองุ่น ตอนนี้แม่เศร้าก็ทองแล้วนะ
ทองครับทอง
นี่นี่นี่ทองแล้วผมก็จะติดตามวัวของสมาชิกทุกปีนะครับปีนึงผมจะไปเยี่ยมเยียนปีละครั้งเพื่อสอบถามเพื่อดูแลว่าสมาชิกต้องการความช่วยเหลืออะไรมั่งมีติดขัดเหลืองอะไรมั่งถ้าว่าติดขัดในเรื่องของหลักการเราก็จะช่วยดำเนินการให้ แต่เมื่อของโกซักนี้โกซักเป็นตัวอย่างที่ดีของเกษตรกรเลยนะครับพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องทางใต้ทางอีสานทางเหนือถ้าอยากจะ เอาแบบโกซักไปพัฒนาฝูงนะครับโกซักใช้เวลากี่ปีครับเนี่ยพัฒนาได้ขนาดนี้
เกือบสิบปีแล้วครับแต่ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาครับ
เกือบสิบนะ อ่าจากเมื่อก่อนก็ไปตะเวน
ครับอิน
จากเมื่อก่อนก็ไปตะเวนทำการค้าใช้ชีวิตทั่วประเทศเหมือนกัน
ครับ ครับก็ไปอยู่โคราชแต่ยี่สิบปีพอดีครับ
เออ
ไปคำขาค่ายอยู่ก็ไม่รุ้งครับกลับมาบ้าน
แต่พอมาอยู่
หัวใจ ตอนแรกคือทำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โปะปัก
อืม เออ
แล้วก็มองว่าจุดที่ได้มาเริ่มเลี้ยงวัวคือสวนยางมันดอกครับ
เออ
ตอนนั้นผมมีสวนยางในนี่อยู่ยี่สิบว่ายี่สิบไร่ผมมองว่าทำเพื่อให้ได้เป็นสี่สิบไร่
เออ
ผมก็โปะเครื่องในและนู่นโปะเครื่องเต็มนะครับในในแต่ละเอ็นนี้แต่ว่าพอเก็บไข่ว่างอีได้ทักรอยเจ็บปวดเล็บเม็ด
เออ เออ
พอต่อได้ทักรอยซึ่งผมว่านี่ป้าก็ต้องทางทุกวัน
เออ
ทำปลื้อว่าเดี๋ยวไม่ต้องทางผมก็เลยไปเจอวัวมาเลี้ยงเริ่มจากตัวเดียวก็คือเลี้ยงลำลำเอาก้อนนะครับตอนแรกเพราะว่าไม่มีทุนที่จะมากั้นใช้น้ำรอบ
เออ เออเออ เออ
พอเริ่มทยอยพอมีตังก็เจอเช่าสี่ห้าเช่าสิบเช่าเช่าเช่าใต้น้ำผมเลยไม่ได้ระยะเพราะว่าผมกาเอาใช้ตาเป็นหลักครับแล้วก็ใต้น้ำก็กันได้
เออ เนี่ยก็ต้อง
ตามตามที่มีตังนะครับ
เออ
พอห้าตังได้ก็ทยอยทำไปเพื่อครับ
ซึ่งนี่นี่ของนี่กดทักร้อยให้นอนกลางวันกลางคืนวันนี้นะครับนะ
ครับครับก้อยกลางคืนเลยนี่พื้นนี้ก็เพิ่งได้มาตีปีแล้วนี่ครับและนู่ผมมองเมื่อนี้สั้นยุ่งตอนนี้ไม่มาครับถ้าหน้าคนน่ะยับมาตะกี้
แล้วยุ่ง แล้วยุ่งมากไหม แล้วกดทักจัดการมันปือกับสุขภาพเขาเนี่ย
อ่าถ้าประหยัดครับผมเปลี่ยนจากอกเดือนเดี๋ยวอาจารย์แนะนำผมมาทำเป็นสี่เดือนครับเพราะว่าเราเราไม่ได้คุมเรื่องมุนเรื่องมุงนะครับ
อ่า อ่าสี่เดือนนู้น อ่า
ผมจะต้องเปลี่ยนไม่มาเป็นสี่เดือนท้น
แต่ง่วงก็ซักผิวมันว้าวเลยนะเนี่ยผมเล่นะครับผิวมัน
ครับ ก็ นู่นครับจะมีบ่อเกลือให้ตามที่อาจารย์แนะนำ
โอ
บ่อเก้ลือบ่ออะไรบ่อละเพชรได้จะอยู่ตลอดครับจะไม่คาดครับเจ็ดมูลนะครับจะมีรอดกว่าตลาดโจรได้
เจ็ดมูล อืม เนี่ยงวดงวดสีดำก็เงาวับเลยครับพี่น้อง นี่ตรงนี้กี่ตัวทั้งหมดสามสิบได้
หยิบสามตัวครับอยู่เกาะนี้
ยี่สิบสาม เราไปอยู่ข้างนอกกัน
อยู่เกาะป่ายางอีกแปลงหนึ่งนู่นเก้าตัวสิบตัวครับแล้วก็อยู่ข้างทางรถไฟอีกสิบตัวแล้วก็โลโก้ผมจะเอาไปบ้านนะครับโลโก้จะไม่ไหวนี่ผมกลัวมันจะทับจังว่าวัวเป็นสัตว์แล้วเราไม่ได้อยู่
เออ เออ เออเออ รวมรวม
โลโก้นี่ผมจะพาไปไว้อื่นพี่ครับ
รวมรวมเลยหกสิบอ่ะนะ
ครับเกือบหกสิบครับ
โอ้โห โรซักทำงานเกือบตอนนี้มีความสุขกับการอยู่บ้านเลยนะ
ครับมีความสุขแล้วครับตั้งเป้าว่าปีเจ็ดรุ่นก่อนหน้านี้ก่อนเข้ารวมโครงการกับอาจารย์ก็คือจะสร้างแม่พันธุ์ให้ได้ทักรอยแม่ครับถ้ากำลังไหวครับ
อายุ อ่ะ โอ้โห ผมก็เป็นกำลังใจให้โกซักกันนะนี่เรามีบุคคลตัวอย่างหลายคนเลยนะพี่น้องครับ
ก็เหมือนข้าวตัวนี้เป็นพวงองุ่นผมก็จะเอาตัวอื่นๆมาเป็นพวงองุ่นแบบยบๆกันครับ
อ่า นานเลยนานเลยมัน
นะครับข้าวข้าวข้าวคือตัวเดียวก่อนแต่ว่าตัวอื่นอาจจะข้าวปีต่อๆไป
ปีเจ็ดชุนนี่ได้ลอยแหมแน่นอนของโกซัก
ครับ ครับ
เอาโอเควันนี้ขอบคุณโกซักหมาครับครับขอบคุณมากเลยโอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ